วีออสรถบ้านเข้าใหม่รถปี 2013 เจ้าของดูแลดีมากไม่น้อยมากจ้ะสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเณเณ่อายุน้อย100โลนะจ๊ะวันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่มาให้เลือกชม1คันค่ะ เป็นเก๋ง4ประตูราคาประหยัดเก๋งเล็กของแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดแบรนด์ toyota นั่นเองนะคะคันนี้เณเณ่บอกเลยว่าเลขไมล์แค่ 90,000 ทุกคนจ๋าใครที่กำลังมองหาต้องรีบจัดรีบจองเลย ให้ดูสีรถนะคะ ใครที่ถูกโฉลกกับสีสว่าง สีครึ่งๆสีกลางๆแบบนี้สีบอลแบบนี้นะคะคันนี้มาจับมาจองได้เลยทุกคน บอกเลยว่าหน้าสวยมากนะคะ ตาไฟเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะคะ เพราะว่าคันนี้น้องเพิ่งเข้ามาฝุ่นอาจจะเยอะสักนิดนึงนะคะ ด้านข้างค่ะแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กอลลอยจาก toyota เลยนะคะ ส่วนยางเดี๋ยวเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามายางยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่ด้านข้างของตัวรถนะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับรถค่ะ คันนี้ใครจองปุ๊บติดฟิล์มให้ใหม่ไปเลยรอบคันเท่ากับคันนี้ได้ยางใหม่ ฟิล์มใหม่รอบคันนะคะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วมีสเกิร์ตมาให้ด้วยรอบคันนะจ๊ะ คันนี้บอกเลยว่าสวยๆเลยนะคะ ใครที่ชอบต้องรีบมาจับรีบมาจองนะคะ ช่องทางการติดต่อเน่ๆขึ้นให้ที่ด้านล่าง คันนี้เอามารีวิวให้ดูก่อนราคายังไม่ทันมาใจเย็นๆที่รักจ๋าเดี๋ยวน้องมาคอมเมนต์ให้ที่ด้านล่างนะคะเคาะราคาให้เลยเอาแบบเบาๆด้วย คันนี้ไม่ได้มีมาให้แค่สเกิร์ตแต่มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios ตัว E นะคะ นี่เลยจ้ะเน่ๆให้ดูความสวยความงามรอบคัน คันนี้นะคะ เสารับสัญญาณหรือเสาวิทยุของเขาเป็นแบบ shark fin นะคะ เห็นไหม เป็นแบบครีบฉลามเลยจ้ะ คันนี้สวยมากๆนะคะ เปิดให้ดูด้านในสักนิดนึงนะคะ คันนี้นะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ เจ้าของเดิมเพิ่งเอามาขายเลย ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความสะอาดค่ะ เพราะว่าอะไร คันนี้นะ เดี๋ยวเน่ๆนะคะ ล้างทำความสะอาดให้นะคะ เก็บงานให้เป็นอย่างดี สปาเบาะให้ทุกอย่างนะคะ เบาะเบอร์เนี่ยซักให้หมดเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าคันนี้มันต้องเป็นของฉัน ฉันหามันมานานแล้วไอวีออสสีแบบนี้ รถปีนี้รถปี 2013 มันต้องเป็นของข้า รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อนี้ได้ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ และสำหรับใครนะคะที่ walk in หรือโทรเข้ามาทักเข้ามา ถามหาเณเณ่อายุน้อย100โล วันนี้นะคะ ซื้อคันนี้เอาไปเลย รับทองกลับบ้านด้วย รับทองกลับบ้าน รับน้ำมันไปด้วยเต็มถังนะคะ ติดกล้องหน้ารถให้อีกหนึ่งตัว อยากได้ 3 อย่างนี้ ต้องทำยังไงคะ แจ้งเข้ามาว่ามาหาเณเน่อายุน้อย100โลเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ค่ะเณเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะ ให้นึกถึงเณเน่จ้ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ